ไปกินข้าวตอนเที่ยงกันครับเดี๋ยวบ่ายๆวันนี้ได้ไปประชุมหัวหน้าส่วน ที่ที่ว่าการอำเภอบ้านไร่ครับ เดี๋ยวเที่ยงนี้ต้องหาข้าว เมื่อวานก็ตกยิ้มๆครับบ้านไร่พักนี้ก็ไม่ได้ไป ทำคลิปออกแคมป์ นานๆจะไปทีครับผม ไปทุกอาทิตย์ก็ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวให้รอเกษียณอายุราชการ อาจจะนอนแคมป์ให้ฉ่ำไปเลย อยากกินคะน้าหมูกรอบ อากาศแดดแบบนี้เหมือนกับ แดดฝนครับ พอตกเย็นปุ๊บอ่าฝนมาแล้ว เดี๋ยวจะไปกินร้านทางไป เส้นลันสัก ทางไปวัดผาทั่ง ซ้ายมือเลยครับ นี่ก็ ซี เจ มอ เส้นนี้ไปลานสัก ประมาณหกสิบกิโลครับจากบ้านไร่ไปลานสัก เส้นด้านในก็บรรยากาศธรรมชาติสวยงามผ่าน ตำบลห้วยแห้งตำบลเจ้าวัดตำบลข้อควาย ปลูกสับปะรดกันเยอะครับเส้นนี้แต่ก่อนผมก็ เป็นพ่อค้าสับปะรดก็ ไปซื้อเอาไปขายเสาร์อาทิตย์ ด้านหลังนั่นก็เป็นวิวภูเขา นี่ครับ ร้านอาหารตามสั่ง ครับผมคะน้าคะน้าหมูกรอบ ครับผม คะน้าหมูกรอบ สั่งคะน้าหมูกรอบพร้อม ไข่ดาวครับ วันหนึ่งก็กิน ตอนเที่ยงกับตอนเย็นแต่ช่วงเช้าไม่กิน กินสองรอบ เนื่องจากช่วงนี้พุงพุงเยอะ เสียงทำไข่ดาวครับ เจ๊แจ๋วอาหารตามสั่ง ช่วงนี้ฝนตกชุกครับแล้วก็การแคมปิ้งก็ บางคนก็ไปทุกฤดูกาลครับไม่ว่าจะเป็น หน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อน แต่ว่าช่วงนี้ การทำ YouTube ทำยากมากครับยอดวิวไม่ขึ้น แล้วก็มีหลาย เขาเรียกว่าหลาย แพลตฟอร์มแข่งกัน บางคนก็ถอยๆแต่ว่าบางทีผมก็จะไปตาม ช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมครับ การที่จะไปทุกวันก็ มีค่าใช้จ่ายครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับการทำช่อง YouTube เนี่ยคือ ร้อย หนึ่งพันวิวเนี่ย ได้ประมาณแค่ ตีเป็นหนึ่งเหรียญก็ประมาณสามสิบบาท หนึ่งหมื่นได้สามร้อยคิดดูครับ ไปทำคลิป YouTube ครั้งหนึ่ง ได้สามร้อยบาทหนุนเดินทางไปเชียงใหม่ ค่าน้ำมันค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่นะครับ หลายอย่าง บางครั้งก็เลยต้อง อาศัยทำคลิปที่เราชอบทำกับข้าวไปด้วย แต่ถ้ามีโอกาสก็จะไปเรื่อยๆครับ การแคมปิ้ง ไม่ทิ้งตรงนี้ครับแต่ว่าต้องโอกาสที่เหมาะพอสมควร มาแล้วครับผม ไข่ดาว คะน้าหมูกรอบ อืม
เดี๋ยว มันก็ไม่ได้ตันอะไรใช่ไหมมันก็ไหลดีใช่ไหม ไหลดีใช่ไหม
ไข่ดาวครับ เป็นมื้อกลางวันที่รวบยอดได้กับตอนเช้า สองโมงไปประชุมอำเภอประจำเดือนครับ เราซ่อมโทรศัพท์ หน้าก็รับซื้อของเก่า อืม ร้อยแล้วครับ อิ่ม จ่ายตังค์ได้ เก็บตังค์ได้ครับผม หกสิบบาทครับ ไข่ดาวด้วย เดี๋ยวเข้าบ้านสัก ครึ่งชั่วโมง บ่ายโมงกว่าๆค่อยออกมา ประชุมที่อำเภอครับผม สวัสดีครับ กินข้าวกลางวันให้อร่อยกันครับผม